สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับใน V A S T Part สอง นะครับผม วันนี้ก็จะไปเกรียน นะครับ แต่ก่อนที่จะเกรียนต้อง มีของที่สุดยอดสักครู่เดียวนะ นะครับไปด่านสองกันดีกว่า ไป ไม่โดนยิงตายจากพัดก่อนนะครับที่ผมได้โดนยิงตายไปแบบ มึนนะ แบบมึน วันนี้ก็จะไม่เป็นแบบนั้นนะ วันนี้ก็จะเทพกว่านี้นะ เปิดมาทีโอ้ยขอปืนดูมือก่อน ขอดูมือก่อนว่า แล้วก็สินา ก็สินานี่สำคัญนะครับผม อืม ก็ ลาบาบานะครับก็ไม่ได้เล่นเลย นะครับผม บางครั้ง อาจก็ติดตามกันดูด้วยนะว่า ลาบาบานะครับออกมาวันไหนนะเพราะว่า คนเกมยังไม่ได้ทราบข่าวอะไร กันมากมายนะครับผมเพราะว่าเกม ไม่ค่อยได้เล่นนะครับผม เราจะไปมุ่งหน้าสู่การเกรียนคนนะครับอย่างแรก เราจะต้อง เอาเหล็กก่อนนะ เพื่อความปลอดภัยครับผม โอเค โอเค แต่ว่า ตอนนั้นทำไมถึง เล่นเกมไม่มีเสียงเลยก็เพราะว่า ไมค์ครับมันไม่มีครับก็เลย ลองใช้หูฟังดูมันได้นะครับผม ก็เลย ใช้หูฟังคุ้มสุดแล้วนะครับผม ลูกกระสุนนะครับ เป็นประจำอยู่แล้วครับที่ผมจะเอาไปทำ เป็น ผมจะใช้ลูกกระสุนปืนสั้นนะครับส่วนใหญ่ เพราะว่ามันสำคัญไงครับกระสุนปืนสั้น ไม่มีของ ที่ดีเลยครับที่ต้องทำด้วย ไม้พวกนี้ครับ ผมจะเอาชีวิตรอดให้ได้นานที่สุดนะ คลิปนี้จะเป็นนานๆนะครับสิบห้านาทีเลย โอเค คุณดูเวลาทุบหินครับผม ทำไมมันเข้าไปลึกขนาดนั้น และต้นไม้คือไม่มีรอยอะไรเลย อยากให้อัปเดตมีแบบขุดเป็นไม้ลอยออกมานะ ผมก็ไม่รู้นะว่าอัปเดตใหม่มีอะไรมามั่งนะ ลาบาบาเนี่ย อยากเล่นจุงนะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปตัดไปตอนที่ถึงปราสาทเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวกูขอขุดไม้ตอนนี้แป๊บนึงครับ ตัดครับ โอเคครับผมเหมือนได้เจอบ้านนะครับหลังหนึ่งแล้ว เกมนี้นะครับ ก็เป็นเกมที่ นานใช้ได้เลยแหละ แต่ไม่ค่อยได้เล่นแค่นี้นะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ถึงเลยนะ ไปต่อไปครับ กระโดด จัม จัม ปิ้ว ผมไม่เข้าไปในหมู่บ้านแน่นอนครับ ผมจะมุ่งหน้าไปสู่ปราสาทนะ เพราะว่า หมู่บ้านอันตรายนะ เฮ้ย อะไรน่ะ เฮ้ย monster ใหม่อะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าตีฉันดิ monster ใหม่ครับผมกวาง เกมนี้ต้องห่วงเรื่องอาหารนะครับ เพราะว่าสำคัญมากครับ เรื่องอาหารนะ โอเคครับ ถึงปราสาทแล้ว เรามุ่งหน้าผมไม่ได้กลับมากนะ นั่นไง ของชิ้นแรก ที่ผมจะต้องมาปั๊ม คือรองเท้า อ้าว ดวงดีเกิน โอ้โห วัวไปยิงกวางดีไหมเนี่ย อ้าว มีเหล็กอยู่ ใช้เหล็กกันครับ ความจริงมันมีแอปเปิลด้วยนะ แต่มันยังไม่ได้ใช้นะ ถึงตัวจะไม่หนาแต่ก็ดวงดีเกินนะครับผม ว้าย ไม่ค่อยสบายนะครับผม What? ลูกกระสุนก็ได้ อืม นะผม ก็น่าเสียดายจริงๆนะ วันนี้ผมไม่ค่อยมีเวลานะครับผม ตอนแรกก็พูดไปแล้วสิบห้านาที แต่ก็คงไม่ได้จริงหรอกครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมก็ต้องไปลงแอป เอ่อ เล็งปืนแล้ววันนี้อีกนะ น้ำสนามวันนี้นะ บ๊ายบายครับผม เจอกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วย ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้ แค่กดติดตามผมนะ แค่มีคนกดติดตามผมก็ดีใจแล้วนะ สำหรับวันนี้ ยูไซครับ Goodbye.